คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมเห็นคลิปที่ผมให้ดูไปต้นคลิปไหมนั่นคือ End Credit นะครับโหโคตรเท่ End Credit ชุมแพเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเกิดภาค 2 ขึ้นมาได้เหมือนกันนะเพราะว่ากระแสในภาคแรกเนี่ยมันก็ดีอยู่นะหลายๆเรื่องอ่ะเขาดูว่าเฮ้ยเรตติ้งมันดีหรือเปล่าอย่างเช่นคมแฝกเนี่ยคมแฝกเนี่ยผมไม่ได้ไปดูเรตติ้งตอนจบเลยเรตติ้งตอนจบรู้สึกจะประมาณ4หรือ4กว่าๆมั้งนะครับก็เรตติ้งเขาจะดูว่าเรตติ้งมันดีหรือเปล่ามันถึงจะทำภาค 2 ผมเลยคิดว่าชุมแพเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสร้างภาค 2 ได้นะครับเพราะว่าในอดีตนะครับผมที่เป็นภาพยนตร์น่ะชุมแพเคยมีภาค 2 นะหลายๆคนอาจจะแบบไม่รู้นะครับซึ่งผมอ่ะไม่รู้ <laughs> ผมไม่เคยรู้จนมีแฟนเพจเนี่ยเข้ามาบอกว่าชุมแพมีภาค 2 ผมเลยโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าชุมแพเนี่ยมีภาค 2 นะครับเขาบอกว่าชุมแพภาค 2 นั่นน่ะเป็นตอนทุ่งลุยลานะครับผมเป็นเรื่องทุ่งลุยลาแต่เป็นชุมแพในเวอร์ชันภาค 2 นะเป็นตอนของสมบัติเมธานีนะครับเห็นคลิปที่ผมให้ดูไปต้นคลิปไหมคือเป็นฉากจบนะครับผมหลายๆคนเนี่ยถ้าเห็นชุมแพตอนจบแล้วพระเอกนางเอกพ่อรักกันแล้วรีบเปลี่ยนช่องก่อนก็จะไม่เห็นฉากนี้ครับฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เขาใส่ไว้หลังเบื้องหลังแล้วก็เพลงนะครับคือเพลงจบเบื้องหลังจบเนี่ยก็มีฉากนี้ขึ้นมาเป็นฉากที่นายอำเภอเพิกชุมแพนะครับผมหันมองนะครับผมที่ใส่ชุดนายอำเภออยู่นะครับหันมองสักพักหนึ่งเนี่ยนายอำเภอก็ใส่ชุดธรรมดาครับผมแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตลาดครับอยู่ดีๆก็มีระเบิดตู้มขึ้นมากลางตลาดชาวบ้านนี่หนีกันกระจายเลยนะครับอันนี้ผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะทำ end credit ไว้เล่นๆนะฮะแต่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมีภาค 2 นะเพราะว่าชุมแพนะครับเขาทำเรตติ้งได้ดีมากนะครับซึ่งคนเนี่ยดูเยอะมากถ้าจำไม่ผิดเรตติ้งตอนจบเนี่ยอยู่ที่ 4.7 ครับซึ่งเป็นเรตติ้งที่สูงมากๆนะสำหรับละครเย็นทางช่อง 3 นะครับผมเลยคิดว่ามีโอกาสที่จะทำภาค 2 ครับทำไมถึงคิดว่ามันควรจะมีภาค 2 มันมีภาพยนตร์นะครับผมภาพยนตร์เนี่ยชุมแพเนี่ยเคยถูกสร้างขึ้นมา 3 ภาคด้วยกันนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นภาค 2 ถึง 2 part ด้วยกันมีภาค 1 เนี่ยภาคเดียวแต่ภาค 2 เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 part และเนื้อหาเนี่ยต่างกันนะครับผมแต่ตัวละครเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เชื่อมโยงกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงตอนจบของละครก่อนละกันนะครับตอนจบของละครนะครับผมตัวร้ายใหญ่ๆทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่าถมนะครับผมกำนันเสือหรือว่า เสี่ยกู้เนี่ยก็คือแต่ละคนเนี่ยมีจุดจบที่ต่างกันนะครับผมกำนันเสือเนี่ยถูกแววดาวยิงนะครับแต่ในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยถูกเสือเพิกยิงครับส่วนจ่าถมเนี่ยในเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับถูกจับตัวโดยผู้กองชัยโยนะครับส่วนในเวอร์ชันละครเนี่ยก็คือเขาโดนระเบิดตายนะครับในเวอร์ชั่นของละครของทางช่อง3เนี่ยเขาจะอิงในภาพยนตร์นะครับผมจะอิงเนื้อหากับภาพยนตร์นะครับแต่ของเวอร์ชันช่อง7เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเนื้อหาไปเยอะหน่อยนะครับผมแต่เขาก็ทำไว้ได้ดีนะครับผมทำให้คนเนี่ยจดจำนะฮะแต่ของทางเวอร์ชันช่อง3เนี่ยที่เรามองว่าเฮ้ยทำไมมันทำไม่เหมือนเวอร์ชันช่อง7เลยเพราะว่าเขาอิงในเวอร์ชันภาพยนตร์นะฮะก็เลยคิดว่าถ้าภาค2เนี่ยจะมีน่าจะอิงจากเวอร์ชันภาพยนตร์เหมือนกันเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับผมในภาค2เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าทุ่งลุยลายนะครับทุ่งลุยลายเนี่ยคือชุมแพภาค2ครับและชุมแพภาค3เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าชุมแพภาค2คือเอาง่ายๆคือมันเป็นชุมแพภาค2 2 part แบ่งแยกกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่จะโผล่มาในชุมแพภาค2หรือทุ่งลุยลายนะครับคือตัวละครหลักทั้ง4ตัวมีหมดเลยนะครับมีนายอำเภอเพิกชุมแพผู้กองชัยโยนะครับหมวดแววดาวแล้วก็ดวงพรนะครับทั้ง4ตัวเนี่ยยังมีหมดนะในอ่องของเวอร์ชันภาค2นะครับและคนที่ยังอยู่นะครับผมก็จะมีพวกจ่าเงิมนะครับหรือว่าจะเป็นลุงพลอยนะครับแล้วก็ไอโพนเนี่ยก็ยังอยู่นะครับคือไอโพนเนี่ยภาคแรกของละครเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกจับตัวนะฮะโดยคือถูกตำรวจจับตัวเพราะไอโพนเนี่ยสู้กับพิงแล้วก็ถูกจับไปนะครับผม
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม ส่วนตัวละครที่จะโผล่เข้ามาใหม่เนี่ยครับผมในเรื่องทุ่งลุยลายเนี่ยเขาชื่อว่าด็อกเตอร์ประเทศครับด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ถูกกับจ่าถมนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาชิงอำนาจจ่าถมและต้องการทำธุรกิจกฎหมายแทนจ่าถมครับเขาวางแผนที่จะครอบครองชุมแพเหมือนกันเขาไปจ้างไผ่น้ำพองครับไผ่น้ำพองเนี่ยเป็นน้องชายฝาแฝดของภูน้ำพองครับด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยเขาออกอุบายครับว่าเพิกชุมแพเนี่ยเป็นคนฆ่าภูน้ำพองก็เลยให้ความแค้นที่ไผ่น้ำพองเนี่ยมีนะครับใช้มาแก้แค้นเพิกชุมแพเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยได้ลูกน้องที่มีฝีมือมาเพื่อจะขับให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลที่ใหญ่ที่สุดในชุมแพนะครับและต้องการครอบครองชุมแพไว้เพื่อเพียงผู้เดียวนะฮะอันนี้คือเวอร์ชั่นของภาค2นะครับคือทุ่งลุยลายนะครับก็คือเหมือนเดิมครับเราก็ได้มีตัวร้ายโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ไผ่น้ำพองเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครเดิมนะเพราะว่ามันเล่นเป็นฝาแฝดกันนะครับโผล่เข้ามานะครับก็เหมือนเดิมครับผมก็แบบเป็นการสู้กันปกติเหมือนเวอร์ชันภาคแรกแหละคือการทำผิดกฎหมายค้านู่นค้านี่นะครับผมรีดไถชาวบ้านนะครับแล้วก็พวก ฝ่ายพวกพระเอกเนี่ยก็เข้ามาจัดการนะครับผมต่างๆนานาอันนี้คือเวอร์ชั่นของภาค2นะครับก็คือทุ่งลุยลายนะครับถ้าสมมุติว่าละครของทางช่อง3เนี่ยเขาจะทำภาคต่อนะครับผมนักแสดงหลักทั้ง4คนยังอยู่ครับส่วนคนที่ยังเล่นเหมือนเดิมก็จะเป็นจ่างืมนะครับผมไอโพนนะครับแล้วก็ลุงพลอยนะครับจะโผล่มาส่วนไผ่น้ำพองก็คือนักแสดงคนเดิมนั่นก็คือไอภูน้ำพองนั่นแหละหรือนายอำเภออโศกที่ปลอมตัวนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนตัวละครที่โผล่มาใหม่ก็คือดร.ประเทศครับเป็นตัวโกงใหญ่ที่โผล่มาใหม่นะครับโอเคเราไปพูดถึงเวอร์ชั่นของทางภาพยนตร์ที่ทำเป็นภาค3นะครับผมแต่ว่าใช้ชื่อว่าชุมแพภาค2นะในเวอร์ชั่นภาค3เนี่ยตัวละครที่ต่อมาจากของภาค2นะครับผมจะเหลือแค่ผู้กองชัยโยคนเดียวครับเพราะว่านายอำเภอเพิกชุมแพเนี่ยถูกย้ายไปประจำการที่อื่นนะครับผมส่วนแววดาวเนี่ยก็ถูกให้ไปทำภารกิจที่อื่นส่วนดวงพรเนี่ยแค่พูดถึงครับผมแต่ว่าไม่มีบทครับแต่ว่าจะโผล่ออกมาอีกคนนึงนะครับผมเป็นน้องสาวของดวงพรครับเป็นลูกสาวอีกคนนึงของจ่าถมนั่นก็คือดวงดาวครับเป็นลูกสาวคนอีกคนนึงนะเป็นน้องสาวของดวงพรนะครับแล้วในภาค3เนี่ยจ่าถมเนี่ยก็จะโผล่กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งความเป็นไปได้นะครับผมที่จะให้จ่าถมกลับมาเนี่ยในเวอร์ชันละครนะฮะเขาอาจจะกลับมาก็ได้เพราะตอนที่โดนระเบิดก็ไม่มีใครเห็นจ่าถมถูกไหมหรือว่าจะให้จ่าถมไม่มีบทไปเลยก็ได้นะครับผมในภาคนี้นะฮะเพราะว่าตัวร้ายก็ยังอยู่นะครับผมตัวร้ายเดิมนะนั่นก็คือด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยคือด็อกเตอร์ประเทศในภาค2นะครับผมที่มีเขาไม่ตายครับเวอร์ชันภาค3เนี่ยเขาก็โผล่มาอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยไทม์ไลน์จะถูกเปลี่ยนไปโดยที่มีนักแสดงใหม่เข้ามานะฮะโดยที่มีตัวละครโผล่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นดวงดาวน้องสาวของดวงพรนะครับแล้วก็สุนีนะครับที่เป็นลูกสาวของด็อกเตอร์ประเทศนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขามาเป็นนางเอกนะครับแล้วก็มีนักเลงคนใหม่นะครับผมโผล่มานะครับเขาใช้ชื่อว่าชาติชัยภูมิครับชาติชัยภูมิเนี่ยเขาเป็นนักเลงที่แบบถูกตามล่ามาแต่ว่าสุนีเนี่ยลูกสาวของดร.ประเทศเนี่ยเข้าไปช่วยเอาไว้นะครับแต่ว่าดวงดาวนะครับดวงดาวลูกสาวของจ่าถมเนี่ยต้องการตัวชาตินะครับผมไปชิงตัวพ่อให้ออกมาจากคุกครับคือพ่อเนี่ยถูกผู้กองชัยโยจับเข้าคุกไปนะครับคือถูกจับไปตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะฮะคือผู้กองชัยโยเนี่ยจับไปตั้งแต่ภาคแรกแล้วแล้วก็ต้องการแล้วกำลังจะส่งย้ายนักโทษนะครับไอตัวชาติเนี่ยก็เลยเข้าไปชิงตัวของจ่าถมออกมาแล้วก็ได้ร่วมงานเป็นลูกน้องคนสนิทของจ่าถมนะครับแต่ว่าจ่าถมกับด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยเขาไม่ถูกกันครับผมคือแบบว่ามีการปล้นสินค้ากันเป็นประจำนะครับผมทำให้ไม่ถูกกันแล้วจ่าถมเนี่ยคือเวลาทำอะไรเนี่ยก็ไม่ประสบผลความสำเร็จนะครับผมคือแบบว่าด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยมักจะสั่งลูกน้องเข้ามาดักปล้นอยู่ตลอดแล้วก็โดนตำรวจเนี่ยตามจับอยู่ตลอดนะครับเขาก็เลยมองว่าชาติชัยภูมิเนี่ยเป็นสายนะครับผมเป็นสายให้ตำรวจแล้วก็แบบเป็นคนทรยศครับเขาก็เลยจะสั่งเก็บชาติชัยภูมิพอชาติชัยภูมิเนี่ยรู้ตัวเนี่ยก็เลยหนีนะครับผมแล้วก็ไปอยู่กับด็อกเตอร์ประเทศเพราะว่าชาติชัยภูมิเนี่ยกับซูนีเนี่ยที่เคยช่วยเหลือกันไว้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบจะมีความรักให้แก่กันนะครับพอจ่าถมรู้ว่าแบบว่าชาติเนี่ยไปอยู่กับด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าสั่งให้คนอื่นนะครับผมไปแบบว่าหาคนเข้ามาจัดการนะครับผมไปหามือดีต่างๆนานามาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเวอร์ชั่นภาคนี้นะครับผมจะมีอีกคนนึงนะครับที่โผล่เข้ามานั่นคือเสือสิงห์ครับเสือสิงห์เนี่ยเป็นพี่ชายของกำนันเสือครับที่ตายไปในภาคแรกอ่ะคือเป็นพี่ชายของกำนันเสือแต่ว่าเสือสิงห์เนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนมากเหมือนอย่างกับฝาแฝดเลยเหมือน เหมือนกำนันเสือเลยนะครับผมคือจ่าถมเนี่ยส่งข่าวไปบอกให้เสือสิงห์เนี่ยมากำจัดผู้กองชัยโยครับเพราะผู้กองชัยโยเนี่ยชอบเข้ามาจับสินค้าของจ่าถมเนี่ยเป็นประจำคือเลยเขาก็เลยบอกว่าต้องการวางแผนนะครับผมให้กำจัดผู้กองชัยโยแต่จริงๆแล้วคนที่ฆ่ากำนันเสือก็คือนายอำเภอเพิกนะครับแต่ว่าเขาใส่ความว่าผู้กองชัยโยเนี่ยเป็นคนฆ่าโดยที่ทำให้เสือสิงห์เนี่ยโกรธผู้กองชัยโยแล้วก็ไปตามฆ่านะครับแต่ว่าเสือสิงห์เนี่ยก็ทำไม่สำเร็จแล้วก็หนีไปนะครับจ่าถมนะครับผมเลยส่งลูกน้องนะฮะก็คือไอโพนนี่แหละคือไอโพนเนี่ยโผล่มาในทุกๆภาคเลยนะครับให้ไปตามหาคนคนหนึ่งที่มีฝีมือครับเขาเป็นชาวเขาครับชาวเขาที่แบบว่าอยู่เป็นเผ่าแมวนะครับผมอยู่บนเขาเนี่ยแต่เขามีฝีมือครับด้านวิชาการต่อสู้แล้วก็วิชาการใช้แบบเป่ายาสลบอะไรพวกนี้นะครับผมไปตามโดยที่แบบจ้างเขาโดยให้ทองคำแท่งนะครับให้มากำจัดชาติชัยภูมินะครับโดยที่บอกตัวชาวเขาคนนี้นะครับผมว่าชาติชัยภูมิเนี่ยเป็นคนร้ายนะครับชาวเขาคนนี้นะครับผมเขามีชื่อว่าฮามูยันนะครับฮามูยันจัดการกับชาติชัยภูมินะครับผมแต่ว่าไม่สำเร็จครับเลยถูกจ่าถมเนี่ยสั่งเก็บครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีฝีมือมากเลยจัดการลูกน้องของจ่าถมไปได้นะครับส่วนตอนหลังเนี่ยเขาไปร่วมมือกับชาติชัยภูมินะครับผมจัดการกับจ่าถมซะเองนะครับด็อกเตอร์ประเทศเนี่ยเขาก็กำลังจะวางมือในการค้าของเถื่อนนะครับผมเพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยสุนีเนี่ยเป็นคนขอไว้นะครับผมในเวอร์ชั่นภาคนี้นะครับผมนางเอกก็คือสุนีครับส่วนพระเอกก็คือชาติชัยภูมิครับแล้วก็คนที่มาช่วยชาติชัยภูมิตอนหลังนะครับผมนั่นก็คือฮามูยันนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้กองชัยโยเนี่ยก็ยังมีบทบาทอยู่ในเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้โผล่มาบ่อยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมือนจะโผล่มาเป็นแบบเสริมๆเฉยๆนะครับก็ยังมีบทบาทแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามาเด่นเหมือนในภาคแรกแล้วก็ภาค2นะครับผมเลยคิดว่าถ้าละครเนี่ยจะมาทำนะครับในเวอร์ชั่นของภาค2เนี่ยก็คืออาจจะหยิบทั้ง2เวอร์ชันเนี่ยเลยทั้งแบบว่า ชุมแพในทุ่งลุยลายนะครับผมแล้วก็ชุมแพภาค2เนี่ยอาจจะรวมเนื้อหากันเลยก็ได้เพราะว่าแบบมันยาวอยู่เหมือนกันหรือว่าเขาจะแบ่งเป็นแบบภาค2ภาค3ไปเลยก็ได้นะแต่ว่าถ้ารวมเนี่ยการทำงานของบทละครเนี่ยมันก็จะเยอะหน่อยเพราะว่า part เนี่ยมันจะแตกต่างกันแต่อาจจะไม่รวมนะถ้ารวมเนี่ยในภาค3เนี่ยคือตัวละครหลักจะหายไปหมดเลยเหลือแค่ผู้กองชัยโยคนเดียวนะครับผมว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าภาค2เนี่ยคือภาค2เขาไม่มีจ่าถมไงมันเลยมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะสร้างนะครับมันง่ายกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปพูดถึงภาค2อีกทีนึงกันของเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับว่าใครเนี่ยจะโผล่และมีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับผมก็คือตัวละครเดิมก็จะมีเพิกชุมแพครับมีผู้กองชัยโยครับมีแววดาวครับมีดวงพรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไผ่น้ำพองที่เป็นน้องชายฝาแฝดของภูน้ำพองนะครับซึ่งตัวละครเนี้ยก็คือน่าจะใช้ตัวละครเดิมที่มาเล่นเป็นฝาแฝดนะครับผมตัวละครที่เป็นตัวละครอื่นที่ยังอยู่นะครับผมก็จะมีไอโพนครับมีจางงืมแล้วก็มีลุงพลอยนะครับแล้วก็จะมีตัวโกงใหญ่ที่โผล่เข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือด็อกเตอร์ประเทศนั่นเองซึ่งโอ้ถ้าทำภาค2เนี่ยไม่ยากเลยครับแค่ไปเอาตัวร้ายมาแค่ตัวเดียวครับด็อกเตอร์ประเทศแค่คนเดียวครับจบเลยก็คือเรื่องราวเนี่ยดำเนินต่อไปได้แล้วเพราะว่าตัวร้ายเนี่ยในภาค2เนี่ยก็มีแค่ด็อกเตอร์ประเทศกับไผ่น้ำพองนอกนั้นก็เป็นแค่ลูกน้องที่แบบเดี๋ยวก็จ้างมาช่วยงานเดี๋ยวก็เป็นนักเลงทั่วไปเดี๋ยวก็จ้างเข้ามาร่วมมาช่วยอะไรเงี้ยคือแบบก็แค่เนื้อหามันก็ไม่ได้แบบโห วาดวิวอะไร แต่มันผมว่ามันดูธรรมดาไปไงก็เลยคิดว่าถ้าทำเอาชุมแพในภาค3เนี่ยเข้ามารวมด้วยให้มีตัวร้ายโผล่เข้ามาใหม่จ่าถมไม่ตายกลับมาใหม่อะไรเงี้ยก็จะทำให้พล็อตมันน่าดูขึ้นนะครับผมถ้าสมมุติว่าชุมแพเนี่ยจะทำเป็นละครภาค2ใครจะมารับบทเป็นด็อกเตอร์ประเทศครับมาเป็นตัวร้ายคนใหม่ครับหรือถ้าเขาเอา part ทั้ง2 part เนี่ยภาค2ทั้ง2ภาคเนี่ยมารวมกันเนี่ยใครจะมารับบทเป็นพระนางคู่ที่จะโผล่เข้ามาใหม่ อาจจะพระนางชุดเก่าเนี่ยอาจจะหมดบทหรือไม่หมดก็ไม่รู้ แต่มีพระนางคนใหม่เนี่ยเข้ามาเสริมนะครับก็จะเป็นสุนีลูกสาวของด็อกเตอร์ประเทศครับแล้วก็มีชาติชัยภูมิครับที่เป็นพระเอกในภาคใหม่นะครับที่มาคู่กับสุนีแล้วก็จะเป็นตัวของชาวเขานะครับชาวเขาเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าฮามูยันครับแต่ถ้าใครได้ดูตัวละครนี้ถ้าไปดูในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยผมนึกถึงคนเดียวเลยผมนึกถึงพี่เอกรังสิโรจน์อ่ะคือชาวเขาเนี่ยคือบทเนี่ยโคตรโคตรเหมาะกับพี่เอกรังสิโรจน์เลยไม่รู้ดิอยู่ดีก็ปิ๊งขึ้นมานักแสดงคนนี้ผมว่าแบบถ้าเป็นของเวอร์ชันของอาฉลองเนี่ยแม่งพี่เอกเนี่ยเหมาะมากนะครับอ่ะก็มีแค่นี้ครับตัวแสดงที่โผล่มาใหม่อ่ะอันนี้คือความเป็นไปได้พูดกันเล่นๆนะครับผมอาจจะเป็นไปไม่ได้อาจจะไม่มีหรืออาจจะแบบเปลี่ยนพล็อตใหม่ไปเลยก็ได้ก็ยังไงก็ติดตามด้วยละกันโอเคคือวันนี้มาพูดถึงนะครับผมเพราะว่าละครชุมแพเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะทำภาค2ได้เพราะว่าคือภาคเก่านะครับเขาทำเรตติ้งไว้ดีมากแล้วก็เขาทิ้ง end credit ไว้ตอนจบด้วยนะครับก็เลยผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะทำภาค2นะเวอร์ชันของละครเนี่ยเขาอิงกับภาพยนตร์อยู่แล้วนะฮะเขาอาจจะหยิบทุ่งลุยลายนะครับหรือชุมแพภาค2เนี่ยเอามารวมในละครก็ได้อันนี้แค่แบบคิดแบบมโนมโนโอเคเนื้อหาตรงไหนมีพลาดประการใดขออภัยไว้ในนี้ด้วยกันนะครับผมอาจจะเล่ายาวนิดนึงแล้วก็อาจจะงงนิดนึงนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังด้วยละกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป